โครงงานระบบควบคุมการวัดการใช้พลังงานไฟฟ้าช่วงกลางวันและกลางคืนด้วย PLC พลังงานไฟฟ้าหมายถึงว่า Energy Unit นะครับ คือหน่วยไฟฟ้าเนี่ยหน่วยที่เราใช้ไฟกี่หน่วยนะครับ หน่วยละ 4 บาท 5 บาทอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือถ้าเราออกแบบด้วย PLC เนี่ยเราก็เขียนโปรแกรมนะอันนี้โปรแกรมเป็นการเช็คเงื่อนไขว่าถ้าเวลา 7 โมงถึง 17.00 นะสมมุติว่าเราระบุว่ากลางวันเนี่ยเริ่มตั้งแต่ 7 โมงนะฮะเราก็เขียนโปรแกรมในส่วนนี้นะฮะเป็นเงื่อนไขว่าถ้าเกิดช่วงเวลามันอยู่ในช่วง 7 โมงถึง 17.00 เนี่ยก็ให้ output 100.01 นะเราเลือก output 100.01 เนี่ย on ถ้า on เนี่ยเราก็เอา output อันเนี้ยไปขับตัว magnetic contactor นะฮะ A1 A2 เนี่ยนะฮะเราเอาไปต่อ PLC นะฮะถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงเวลานี้ magnetic contactor M1 เนี่ยนะฮะตรงนี้ให้มันเป็น M1 นะ M1 อันนี้เป็น M2 ก็ให้ magnetic contactor M1 เนี่ยทำงานนะไฟก็วิ่งเข้าไปที่คอยของ M1 นะฮะเพราะนั้นหน้าสัมผัสที่เป็นปกติเปิดก็จะกลายเป็นปิดนะพอปิดเนี่ยสายไฟลายเนี่ยก็วิ่งผ่านมาได้นะ neutral ก็ผ่านมาได้ มาเจอมิเตอร์มิเตอร์ตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวนับนะว่าเราใช้ไปกี่หน่วยแล้วนะมันจะมีมิเตอร์ที่เป็นดิจิตอลมันจะมีทั้งว่าขณะนั้นเนี่ยมันกิน power เท่าไหร่นะฮะมีกระแสเท่าไหร่นะแรงดันเท่าไหร่ แล้วก็ energy เท่าไหร่นะในมิเตอร์ที่ตัวเล็กๆนะราคาไม่แพงมีอยู่นะฮะตัวนี้ แล้วจากนั้นก็มาต่อกับโหลด มาต่อกับโหลด ส่วนถ้าช่วงเวลาไม่ใช่เป็นช่วงนี้นะช่วงเวลาเป็น 17.00 ถึง 7 โมงเช้านะฮะก็ให้สั่งให้ output 100.02 เนี่ย on นะ output ของ PLC เนี่ยแล้วเราก็เอา output PLC ตัวนี้มาขับ magnetic contactor นะตัวคอยของมันเนี่ยคอย A1 A2 เนี่ยเมื่อคอยของ magnetic contactor เนี่ยได้รับพลังงานมันก็จะเปลี่ยนสถานะหน้าสัมผัสจากปกติเปิดกลายเป็นปิดนะปกติเปิดกลายเป็นปิดไม่ใช่ไม่เราไม่สามารถจะใช้คำนี้นะ ปกติเปิดกลายเป็นปกติปิดเนี่ยไม่ใช่นะการพูดอย่างเงี้ยไม่ถูกต้องต้องเปลี่ยนจากปกติเปิดกลายเป็นปิดนะปกติหมายถึงว่าเราไม่ได้ไปป้อนไฟมันน่ะมันมีปกติแบบนั้น เมื่อเราป้อนเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ปกติแล้วนะครับ ก็คือมันเปลี่ยนสถานะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงเวลา 17.7 นาฬิกาเนี่ยฝั่งนี้จะไม่ทำงานนะ เพราะว่ามันไม่ตรงกับเงื่อนไข เพราะนั้นก็จะเปิดวงจร นะ ไฟก็วิ่งเข้ามาผ่านมิเตอร์ตัวนี้ มิเตอร์ตัวนี้ก็วัดพลังงานเหมือนกัน เพราะนั้นเราจะรู้ว่าช่วงเวลา 7 โมงถึง 17 เนี่ย มันจะใช้ไฟกี่หน่วย ช่วง 17 ถึง 7 เนี่ยใช้ไฟกี่หน่วย นะ ก็เป็น power monitoring power monitoring นะก็คือเป็นการติดตาม การใช้พลังงานนะครับ